วิจารณ์สนั่นโซเชียล หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ชาวเน็ตดราม่าเสียงแตก ทำไมนักกีฬาไทย ต้องมาเป็นผู้เชิญรางวัล กลายเป็นดราม่าอย่างมากเลยทีเดียว หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทย ที่รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันในสนามสุดท้าย โดยผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้ว ว่าอิตาลีสามารถเอาชนะญี่ปุ่น สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คว้าแชมป์สมัยที่สอง ในประวัติศาสตร์ไปครอบครองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม ในช่วงที่เป็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมาย ก็คือช่วงที่พิธีมอบเหรียญรางวัล ที่ทางฝ่ายจัดแข่งขัน ได้มีการนำนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มาเป็นผู้เชิญรางวัล งานนี้ทำให้แฟนลูกยางบางกลุ่ม มองว่าเป็นการไม่ให้เกียรตินักกีฬาไทย ต่างก็บอกว่ารู้สึกแปลกๆ ทำไมต้องให้นักกีฬาของเรามาทำอะไรแบบนี้ นักกีฬาควรเป็นนักกีฬา ไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ ขณะที่แฟนลูกยางบางส่วน มองว่าชื่นชมกับภาพที่ได้เห็น โดยได้บอกว่า ประทับใจจริงๆ ไทยแลนด์ทำถึง ไอเดียบรรเจิด เอาสาวไทยมาเชิญรางวัล แนวคิดเอานักกีฬามาถือพานมอบเหรียญ นักกีฬาไทยสวย บรรยากาศเต็มไปด้วยความน่ารัก สำหรับผลงานของทัพหนังลูกยางสาวไทย ในปีนี้ชนะเพียงแค่ สาม เกม และแพ้ไปถึง เก้า นัด จากการลงเล่น สิบสอง นัด ทำให้จบอันดับที่ สิบสาม ของตาราง อย่างไรก็ตาม ยังได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ในฐานะเจ้าภาพ แต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับบราซิล ไปในรอบก่อนรอง ยุติเส้นทางไว้ที่รอบ แปด ทีม